เปิดมาสบายดีพี่น้อง อันนี้ ขัวหมูพี่น้องที่เฮาเอามาตั้งแต่ปากเซพู้นแหละพี่น้อง รอบสุดท้ายพี่น้องสิขัวให้เขาเจ้ากินนำเพราะว่าคนก็บ่ค่อยหลายบ่ได้เบิดส่ำนี้ได้พี่น้องแนวกินได้ซะเบิดส่ำนี้ แกงเป็ดพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้แกงกระดูกเป็ดเนาะพี่น้อง นัวพี่น้องเอ้ย ฝีมือเฮาเอง คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเด้ เรื่องนัวนี่นัวแน่นอนพี่น้อง นี่แหละอาหารบ้านเฮาพี่น้อง เมนูเด็ดพี่น้อง ลาบเป็ดพี่น้อง
เอาเป็ดบ่มีผักหอม
เด้นี่ใส่แต่ผักหอมไปแล้วมันบ่มี ลาบเป็ดใส่มะกอกพี่น้องแช่ตู้เย็นไว้พี่น้องเอ้ยมะกอกนะ แซ่บพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็พากันเมี้ยนพี่น้องบัดนี้ ฉีดลงเลย เอาแบบเกลี้ยงกริบโลดหมอ ตาที่สองก็สิครึ่งแหละพี่น้อง ความไว แต่ว่าสิลกยากแหน่บ่จัก เพราะฝนลงมาน้ำเต็มขี้ตม
มาแล้วจ้า หลกก้าได้ 10 มัดเลย
มึงนะ
บ่ว่า 10 ซ้ำนะเฮ้ย เอ้ย บอกว่าหลกซ่อยมัดหนึ่ง
ฝนก็หยุด
เอาปุ๋ยมากะให้มันว่างนะ ใส่กระสอบล่างให้น้ำเลย
มื้อแลงสิตกให้อีกอยู่บ่เนาะ
มันสิอายฝนมันเปื่อย
หลกง่ายอยู่บ่พ่อตานี่ ฮะ แฮงง่าย โอ้ เออ คักแล้วคันว่านั่นน่ะ หลกง่ายแฮงกะดีแล้ว สิได้หลายร้อยเติบอยู่พี่น้องมื้อนี้สำหรับก้านี่กะ ผู้ใหญ่แน่กะสิมีเมียพ่อใหญ่พาย แล้วกะลูกใภ้ใหญ่สอน แล้วกะย่าสองย่าหั่นพี่น้อง ขึ้นแล้วบ่ฮัม มันเป็นสูตรบ่ โอ้ย คือแจ้งเลยเนาะ บาดนี้คือเป็นแนวนี้เนาะ เทวดาเอ้ย กำลังพื้อผืน กำลังพื้อผืน เพราะว่าแน่มันว่าแจ้งกึ่งปึง ตกให้อีกนะกว่า ฮะ เฮ็ดแล้วแล้ว ลกง่ายอยู่ตานี่
โอ้ย มาเบิ่งแน่ ใครเอาน้ำอยู่นี่บอกคุณยาย ลกขึ้นมาแล้วมันเป็นก้อน เทบ่ออก
หาทำไมมันแห้งง่ายด้วยเนาะ ทำไมมันแห้งนะ
ก็แห้งก็ง่าย น้ำก็ง่ายกันลูกก็ได้
ตานี่ไปแห้งกะคักคือจังหวะ เก่งเนาะ เก่งอหลี สุดยอด สุดยอดเก่ง
คนเก่ง
ได้จักมัดละย่า น้ำพระนับ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาออกแฮงงานให้นางซุย
<laughs> คันแม่นมันฝนบ่ตกนี่ลกง่ายเลยเนาะ
บอกว่ามาแลกอยากตก มาแลกอยากตก
ก็บ่ฟัง มาดูตกแล้วเพิ่นมาแจ้งแล้วฮะ
ตกของเมือกแหละ ผู้ได้ผู้ละดูมาไว้ให้เลย
เอาให้มันพอมัดไหม
ตาเทิงนี่ก็เป็นตาสิลกคักๆ ไปจักมัดละยาย
ยังอยู่หามัดอันนั้นน่ะ
ยายแปรกับท่านนับ
หาเอื้อย
ได้ 55
56 นี่แหละ ถ้ามันสิได้ 56
ไปแล้ว ไปแล้วได้ว่าจะตั้งนะ
ไปแล้วพี่น้อง
นับเลย สุดท้ายมาได้บ่ ป้าข้าเจ้าแล้วฮะจะคือแต่งผ้าขาวถาก่อน
ผู้บ่าว
กินแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาบัดนี้กินแล้ว
พี่น้องมาเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเที่ยงเด้อ
ตัดมาอีกบัด อีกบัดหนึ่งอยู่ตะกร้า ตัดมาบัดนี้ลงมือแล้ว สับเมื่อกับบอกเอาติเขาลงมา
มากินเด้อเข่านี่
กินเบิร์ดบ่เดี๋ยวนี้นะคันกินเบิร์ดก็สิมาหนึ่งให้ไวนะ
เออ
ห่วย
<laughs> กระตักตืม ของกินยัง
ห่วยป้านี่คือมานแท้วะ
จับอ้าว
ย่านเฮาบ่ ลบกล้าไว้แล้วบ่กล้ามากินไข่บ่เดี๋ยวนี้ มีแต่สองคน
อย่างคนไรบ่
เออ
ให้ใช้คือวัน
นั่งอยู่พี่ตี้
อ่ะข้าวกิน
ใช่ไหมมึงยังห้อง
ข้าวกิน
เขากินน้ำมันสับมากินไหมลูกมากินน้ำ
มาเว้ยนี่ข้าวกินนะมัน เออถามแม่อ่ะถามแม่ก็ถามแม่ซะนะ
เที่ยงกันอีกแล้วโอ้ยน่ะ มาได้จ้ะ เที่ยงกันอีกแล้ว
ก็ให้บ่เฮียงเสียได้เนาะผู้บ่าวกับผู้สาวเพิ่น
เขาบอกเขา
มาพี่นะเอาใหม่
ว่ามาเขากันซื้อ
เอามาโลดเปียกกระซังเอื้อยกระซัง
เปียกมันก็แห้ง
มันแห้งแป้นนะบ่เป็นหยัง
ลูกเจ้าเขา
ไม่มียังมีอีกผ้าหนึ่งนี่ก็ได้มามามาเข้ามาพี่
ยับกับว่าพี่ไม่เล่ามันอยากเขา นั่งใหม่
ลงเด้อ
เอาผ้านี่ก็คือบ่โจมไปโลดแล้วเขาจะมากระแต่งเขาเจ้าใหม่ เออ มันบ่
มาพี่นะเอาใหม่
เขามาเบิดกันได้ผ้า
เออย่อไปโลดเอ้ยย่อไปต่อก็โลดเอ้ย
เขาอยากเฮาอีหลีเด้อนี่นี่นะ
เออ
มีใหญ่ผู้เดียวนะ
กับหลาน
มามามาต่อกัน
สองคนมาต่อกันเฮาสองคน
ไปกินมา
ยังเหลือสามกำลังขึ้นมา
ง่ายไม่ง่าย
กินท่าได้ก็กินโลด
แม่
กำลังขึ้นมานั่งลง
ไอ้สับน่ะเออ
บ่ได้แต่เงียบก็เอาห้องบ่ลก
แขวข้างล่างนี่ไปให้กักซากอยู่
เปิดมา
มันไปลก
เอ้ยเอ้ยดินยังเบิดละเอิ้นนะเด้อ เออยังกูย่างเอ้ย อืม นั่นเด้อจิ๊บข่าวนั่นล่ะ
อย่าไปอย่าไปอย่าไป บึงบ่มีอะไรมาบึง มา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  3 2 ปี 6 เดือนแหละ 7 เดือน
นี่นี่ร้อยบวงนี่ เอารถยาพาทางนั้นกันนะก็ได้
แอน ลูกให้คนไปที่สว่างมาเฮาไปน่ะมักใหญ่ปากบ่เป็นน่ะ
กินเขาพี่น้อง
ที่สว่างลงมาแม่
ทั้งหลับทั้งแกง ลืมถามแสบอยู่บ่
เห็นแม่แล้วมาเห็น
พอกินอยู่บ่เอ่ย ปกติเฮาเคยกินบ่ได้แสบเพราะปานใด
ร้านอีเท่
ได้เท่บ่
คนเที่ยว
ปลาท้องบางใหญ่แล้วตู้เย็น
แน่
วิ่งปลาขาว
แม่เล่นกับแม่เล่นกับปาก
เหลือแต่ไผเหลือแต่แม่ใหญ่ผู้เดียวบ่เนี่ย
ลุกขึ้นมาแล้ว
อืม
นี่
อืม
เออแยกเมียน
พ่อแม่มาแล้วแม่นะ แม่นะ
อันเนี้ย
เจ้าให้ได้จะได้ลงประจำอยู่หน้าตัวน่ะ
แต่งเองเฮาเว้ากันเฮาก็แต่ง
เออหน้าตัวนั้นเป็นนี้รอดดอก
เพิ่นโลกก้าว่าอันแปรเพิ่น
นี่บ่รอดอีกแล้ว
นี่บ่รอด
ลกไปนั่งของเรากินไปนั่งบ่
นี่บ่รอดอีกแล้ว กันไปบ่ย่าน
ที่ทางก้าพ่อ
กันไปบ่ย่านตาบอดล่ะอย่าปล่อยกินกับปล่อย
<laughs>
เห็นมันกินอยู่กับเชยกับชุดแล้ว
ทำของเด้อบ่มี มาตรการ
มื้ออื่นนี่เพลงกะผากโลก
เห็นยังอะนะกี้
จักแล้ว
ไปเพ่นหน้า
นั่นน่ะ
โอ้ยไปหน้ากระดำ
โอ้ บ่ได้ไปค่ะไป
โอ้ย
เขาเมื่อสั่ง
ปากแล้ว
นี่บ่ได้เมื่อกันได้
งานเพิ่นอยากดมแน่หาอยากดมหัวอยู่นะ
ห้องบอกเนาะเฮาบ่แม่นนะสิบ่ลง
บ่ได้ไปครับเนี่ย
บ่บ่มุ้ยบ่ได้ไปเพิ่นบ่ไป
เขามายายเขามา
ไล่ลง
มา
ไปก็แล้วแต่แล้วเขาเว้าไป
เออแล้ว
ไปค่ะ
เขาจังได๋ล่ะบัด
เด้นี่นี่นี่ข่าวขางยาล่องค่ะเด้น่ะนะเออ
คนเดียว
น้ำมักลุย
เขาไปเรียนเชียงเพลง
เชียงเพลงหักซะเชียงเพลงใส่บอก
เขาไม่ได้ใส่
มาบ่ได้เข้าใจแล้วมันว่าไปแล้วก็ไป
นี่ก็กินกว่า
ต้องบอกว่า ออกเพิ่นบ่ได้ลงเพลงเด้อมื้อนี้ เพลงหน้า เพลงหน้าอ้ายนี่ใครสิมาเอา บอกอ้ายจะดำเขาว่า
แม่นบอกได้บ่มาเอาบ่เมื่อบ่ซื้อมาหาเพิ่นบ่
ไปหาเครื่องมันอยู่วัด
พอ
อยู่เอาเด้อ
ฝนตกแล้วไปบ่
เดี๋ยวเอาให้นะ
อ้าวเองตัวนี้จับเป็นมาเลยเนี่ย
เขาเองทำคนที่นอนแสบนอนนัวให้มื้อแลงปวดแขนปวด
แม่นกะหาช่องซ้ำมือว่ะเพิ่นอยากลงเตาเออไปซอยไปช่องซ้ำมือว่ะ
ไป
แม่น
มันไปลงเตาจกวาน
อืม
เงินเธอบ่เลย
กดเบิ่งให้ร้านด้วย
มาดำและชวน
อิบ
พ่อใหญ่บริจาคไปเด้อพ่อใหญ่อย่าจ้างเลย
บ่ใหญ่เว้ย
แสนหกสิบ
เก่งกว่าแม่แอนอีกเนาะ
160,000
นี่บ่รับพ่อใหญ่บริจาคปีนี้
น้ำหวานน่ะ
ไอเอาน้ำมานี่ฮะเอาโค้กเด้อ
เด้น่ะ
โค้กเป๊ปซี่บ่
มีเป๊ปซี่กับโค้ก เออแต่แล้วโค้กครับ
นี่เออนี่จอก
แข็งที่นะลูก
จอกยาง จกไปน้ำ
เว้ากันพลังเขาไปบ่เนาะ
คือว่าน้ำแข็งมาบ่
พากันไปแล้วก็ได้ บอกว่าอย่างคนขั้นแดดนะไป
โอ้ กันแดดกะสิวิ่งอีกเจ้าไปนั่งรอ
เจ้ามา
อืม
สิไปอยู่เฮา
จอมก็ว่าสิมาได้
นี่คือบ่เห็นมาจ้ะ
ขับมาเออ
บ่ได้เอิ้นมาบ่ได้เอิ้นมาติ
ว่ากันขึ้นมา
มื้ออื่นน่ะดำน่ะลงมาโลด
ทุกมาอีก
ยังอีกไว้เพลง
มาบ่มาแล้วก็อย
เฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
โอ้ยหมดค่านี่ ว่ามันก็จ้อยหน่อยมันเคยแล้วใครๆเนี่ย
น้องห้านะลงเจตะกร้าน่ะเน่ ใจไปเบิ่งน่ะบ่มันร้อนบ้านปุ้ยบ่
ให้ลูกแรกมันก็ใส่เลยเสีย
ไอ้ลกแล้วไก่ทับเองลงแล้วนะเสก้าเมี่ยง เขาสิลงดูดแล้ว ดูดน้องเอาเสตะกร้า อันนั้นแหละเพื่อแบบไปว่า
บ่ทันแล้วไปใส่กันไปแป้งรถกระบอก
งานน้องทองบ่ว่าไผแหละ
อิ่มพี่น้องเอ้ย
อันจะเป้าปลาได้อีกนี่นะ
ได้บอกมีแต่โทรบอกกันเอา โทรบอกกันให้ต้องจะไปกับมีเนาะโทรบอก
อะไรจักเนาะ
หาเห็นบ้านหลวง
ลากินบ่
มันบ่พออิ่มเลยติกิ
เฮ้ยมึงอิ่มแล้ว
บ่
มึงอิ่มแล้วนะ เอามา
เอาพี่น้องเอ้ยสิได้ลาคลิปด้วยสำนิทเลยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เบิ่งที่ชมจ้ะพี่น้อง
หยุดเลย